จริตจักร้านของน้องฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์
ค่ะ
หน่วยสองเฮ็ดไห้หลายๆคนที่แบบเอ้ยคนที่บ่มาอิจฉาทนไม่ได้แบบดิ้นเลยจริตของน้องนี่คือแบบหืม
อืม แม น ฉันทนไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหวฉันต้องมาฉันต้องมาคอมเมนต์น่ะน้องจะดีจะไม่ดียังไงก็ฉันต้องคอมเมนต์ก่อนน่ะเพราะว่าการแสดงของน้องคันวอตามเฮาวอคือต้นคลิปแหละจริตจักร้านของน้องไม่ใช่ว่าน้องเป็นคนจริตนะ
อืม ค่ะ อืม
น้องน่ะจริตการแสดง
แมนในการแบบ
กันเออ
การล่ำการ
แมน
การเว้ากันแบบทุกๆอย่างพี่น้องขาเออ
มันปัง อ่า
ใช่ แล้วเราอย่าพูดแบบเป็นตัวเราอะให้พูดแบบเป็นแบบ เออแบบเพิ่มเสน่ห์ออกมาให้คนแบบดึงดูดให้แบบคน่
ใช
จับตามองเฮา
เขาเอิ่นว่าจริตการแสดงค่ะพี่น้องการแอคท่าต่างๆเพราะว่าประเด็นมันเกิดตรงนี้แหละแล้วบอสโจก็ถึงแบบโอ้โหโผล่คอมเมนต์ด้วยนะเพราะว่าบอสก็แบบทนความปังไม่ไหวสำหรับน้องเป็นการน่าจะเป็นการถ่ายเขาเรียกว่าเป็นเอ่อถ่ายน้องฮักแพงเพื่อที่จะไปน่าจะใช้บนจออยู่เทิงสาวน้อยลำเพลินโชว์
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืมให้เราได้เห็นกันเนาะ
อ่าพี่น้อง
แล้วเราจะเอาคลิปให้ดูสำหรับคลิปที่เป็นประเด็น ความปังความแบบว่าเออ ทุกคนต้องหยุดดูนาง ทุกคนต้องมาคอมเมนต์ในคลิปคลิปนี้นั่นเองพี่น้องเนี่ย
ค่ะ
ขออนุญาตเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งกันสักนิดนึงนะคะ พี่น้องคะ อ่า
เนี่ยค่ะพี่น้องนะเริ่มแรกเนาะคือเนี่ยชุดขาวของน้องที่น้องได้มีการถ่ายแบบไปก่อนหน้านี้นะคะพี่น้อง
ค่ะ
ก็มีการอัพเป็นวิดีโอด้วย เห็นว่าพี่น้องเอาไปกันยังไงครับพ่อ
สวัสดีค่ะ น้องแพงและเพื่อนโชว์ค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเขาเลยด้วยค่ะ สาวน้อยและเพื่อนโชว์เปิดวงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ พบกันแน่กับพวกเรา ทีม New Gen Entertainment ค่ะ
อืม
อื มน้องมาฝากผลงานวันเปิดฤดูกาลนี้ทีม
ค่ะ
New Gen
เออเป็นยังไง
Entertainment นะคะ
ปังอ่ะพี่น้อง
สุดยอดมากๆเนี่ย
ค่ะการเว้าการแบบ
ก็คือ
เออ ฝากติดตามหน่อยนะคะอะไรเนาะ
เนี่ยด้วยความปังของน้องนี่แหละก็คือพออันนี้เป็นทางเพจเอาลงเนาะก็มีคนมาคอมเมนต์แต่ถึงจริตของน้องแต่เราไปพูดคอมเมนต์บอสโจก่อน
อืม อ่า
บอสโจก็มาคอมเมนต์ทางอ่าหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ค่ะ
มาโผล่คอมเมนต์บอกว่าปังปังปัง
เออ เพียงแค่จะปังแต่มันแบบปังได้แบบโอ้โห
เอ อ
หลากหลายความหมายหลากหลายการสื่อถึงอ่ะเออ
อืมเห็นไหมบางคนก็แบบจริตเยอะ
เออ
อันนี้จริตไม่ใช่ว่าจริตไอ้จริตการแสดงนะบอกน้องอ่ะจริต
อืม อืม
เออบอกว่าน้อง คันวอข้ามเต็ม
เออ
ดัดจริต
เออจะแมนจะลิจะแมน
พี่น้อง อาจจะเป็นดัดจริตจังสิแต่มันก็มีเดี๋ยวเห็นไหมนางคนนี้บอกว่าจริตเยอะคนก็บอกว่าแหม
เออ
มาประชดประชันแม้กระทั่งเด็ก
อืม
อ๋อ กลัวว่ามึงนะสิคะพี่น้องเขาอยากอ่านตามคอมเมนต์เลยนะคะ
อืม
จริตเยอะกว่าน้องเขาอีกนะหัดส่องกระจกดูตัวเองบ้างน้องเขาก็ยังมีแบบ acting เพราะเป็นนักแสดง
ใช
ใช่ไหมจริตพวกนักแสดงต้องมีทุกคนหันไปส่องกระจกตัวเองบ้างนะคะแล้วก็เห็นไหมสมองอิจฉาเด็กจนขึ้นสมองโรคประสาทกำเริบแล้วหาหมอในเด้อเออโรคเขาไปถึงใดแล้ว
่ อืม อืม แม่นหัดเปิดโลกให้กว้างซุมื้อนี้ไผแบบอยู่ซื่อจอยมันมันแบบมันบ่แม่นแล้วสำหรับเราอะเป็น
อืม อืม
ศิลปินแล้วอะเออ
โอ้ เอฟ ซี มาปกป้องน้องเยอะนะ คอมเมนต์แบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ อย่าแก่แต่อายุนะคะสิป้ามีมนุษย์อ่ะก็คือมนุษย์ป้าไม่ชอบก็คือผ่านเลื่อนผ่านไปเลย
อืม ค่ะ
มาแสหอดเด็กน้อย ที่เขาทำมาหากินหาเงินซอยพ่อแม่อึดเวียกคักเนาะขันมันสิอึดเวียกปานนี้กับไปกัดหูเจ้าของเล่น
อืม เออ
อันนี้จริง เห็นไหมเห็นไหมก็แบบเนี่ยเหมือนท่านนี้
ค่ะ
ท่านนี้บอกว่าเคยไม่ชอบน้องเคยแบบมีแบบแอบหมั่นไส้แต่ก็ยังมาพูดถึงความแบบจริตการแสดงในครั้งนี้เหมือนกัน
อืม อืม นางดูจริตคือแบบสดิ่งดีดาแห้งอ่าเหมือนเราเคยแบบว่าเหมือนเราเลยเรียบร้อยไม่เป็นหูตาแพรวอะฮะเราก็เป็นเด้ออย่าว่าเด็กเลย
ค่ะ ค่ะ
ถึงนางจะจริตบางทีก็หน้าเหมือนไส้นิดๆแต่ชอบดูค่ะนางสวยหน้าหวานลำสวยอย่างว่าเลยเนาะ character บุคลิกแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเราก็เป็นเรียบร้อยอ่อนหวานไม่ได้มันคือตัวเราอะเอออีกอย่างคือเด็กน้อยก็คือเด็กน้อยเขาฝักใฝ่ทำงานก็ชื่นชมค่ะอืมจริงๆบุคลิกแบบ
ค่ะ อืม
character ของแต่ละคนอ่ะพี่น้อง
มันบอกคือการก็คือ
มันไม่เหมือนกัน
ฮักแพงน่ะจิตใจน้องอะดีจิตใจบริสุทธิ์เหมือนเด็กนี่แหละแต่แค่ว่านิสัยของน้องก่อนจะเข้าวงการด้วยซ้ำน้องเป็นคน
อืม ค่ะ
เป็นคนอยู่ซื้อว่าเป็นคือสาวเนยนี่แหละเอาง่ายๆซะเป็นคนไม่นิ่งเป็นคนแบบอ่าดีด้าดีด้าในที่นี้ไม่ใช่ว่ากระดีกระดานะแบบเป็นคนดีด้าแต่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
แม นเป็นคนแบบ ยังไงอ่ะอืม อืม ค่ะ อืม
นี่คือสิ่งที่น้องสามารถทำได้แล้วมีเออเห็นไหม
เอฟ ซี คอมเมนต์เยอะมาก
อืม
สวยน่ารักปังๆด้วยฮักแพง ชอบเพลงนี่แหละเออแบบเอกลักษณ์เนาะในการเป็นตัวของน้องนี่ค่ะรอในกลุ่มปิดเลยค่ะลูกสาวคุณนะพี่น้องยิ่งโตยิ่งสวยน้องฮักแพงน่ารักมากไพ่บอมากปต้องสนใจเด้อครับลูกคุณนะพี่น้องอืมแต่เราทำตัวเราให้ดีที่สุดก็พอให้ดีที่สุดสำหรับ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็พอนั่นเองค่ะน่ารักมากลูกเป็นตัวของตัวเองนะคะปังๆเด้อเนี่ย เอฟ ซี มันก็จะมีแหละบางท่านที่คิดลบอยู่ยังไม่เปิดโลกกว้างอ่ายังไม่รู้ว่าน้องแบบ
อืม
character เป็นยังไงใช่ เอฟ ซี น้องหรือเปล่าอืม
แม่นค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดข่าวน้องเฮ็ดคลิปน้องมาแตะโดนคือกันค่ะก็เห็นแบบแค่น้องมันมีอ่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี
อืม
ที่ไปหลังเวทีหรือว่าคนที่อยู่ในวงเนี่ยแหละถ่ายน้องลงว่าเอ้ยวันนี้ฮักแพงเอาเงินไปแบ่งคอนวอยไปแบ่งมือกลองนักดนตรี
ค่ะ
กลับกลายเป็นว่าไม่มีใครมาชื่นชม
อืม
คนก็ว่าทำตามใครหรือเปล่า
อืม
อืมเห็นเขาเฮ็ดก็อย่าเฮ็ดนำเขาเนาะ
อืม
จังซี้
ตั้งประเด็นให้เขาเนาะ
พี่น้องตั้งประเด็นขึ้นมาเพราะว่าก็คือ
อืม เยอะ
มันเยอะคนที่มาตั้งคำถาม
อืม
อืม
บอส เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าให้ให้กูถามในทอภาคกันไปวิจารณ์เด็กน้อย เด็กน้อยก็มีศิลป์การแสดงของเขา มีจริตของเขา เขาก็ต้องเปล่งมันออกมาจากการที่เป็นศิลปิน
อืม
ใครสักคนไม่จำเป็นต้องออกมาวิจารณ์เด็กมันถึงขนาดนี้คือแบบรักใครชอบใครก็คือ แบบยังไงล่ะ ถ้าสิมักไผสิสอบไผกะ ให้แบบคอมเมนต์ดีๆเออ
คอมเมนต์ดีๆเออเงืดได้สมองมาสิครับพี่น้อง
เกินไปเพิ่นว่า
อุ้ยยังมีคอมเมนต์มาเรื่อยๆนะคะ ในเรื่องนี้ประเด็นนี้แล้วก็แบบสิจริตว่าจริตกับบ่หูน้ำดอกเด้อรู้ตั้งแต่ว่าน้องเก่งครบเครื่อง
อืม
แต่จริงนะน้องสามารถเล่นนะคือคือคอมเมนต์มาเลยเล่นร้องเต้นรำได้
อืม
แล้วก็รอดูนี่แหละฤดูกาลที่จะถึงน้องจะมี่การ
ใช สิ้นเดือนนี้อืม
เออน้องจะมีการแสดง เป็นบทบาทไหน น้องจะแสดงเป็นยังไง
อืม
น้องอาจจะได้รำเพราะว่าตอนอยู่วงเก่าคนศิลปินมันหลาย
แมนค่ะ
น้องได้ขึ้นมาร้องบ่กี่เพลง
อืม นั่นเองก็ต้อง
อ่า
รอชมถึงเรื่องราวที่ทุกท่านรอคอยในการเปิดวงสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะสิ้นเดือนนี้อีกบ่กี่มื้อพี่น้องคะเนี่ยใครอยู่ใกล้ก็ไปดูได้เลยสำหรับการที่เปิดวงนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
โอ้โห
อืม
เยอะแยะมากมายสำหรับคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ทั้งให้กำลังใจ ทั้งบ่ให้บ่ให้กำลังใจก็มี
แมน
เยอะแยะเออ
บางคนก็ว่าเออก็สวยอยู่แบบทุกคนแบบก็แบบต้องยอมรับในคลิปนี้น้องสวยจริงๆ ก็มาคอมเมนต์ว่าเออก็สวยอยู่แต่ลองให้มันมวนเด้อล่ะ
อืม เออ ก็ลอง แต่น้องก็ลองม่วนได้พี่น้องเออ
มวนลองมวนน้องล่ำมวนคือเข้าเห็นคลิปล่าสุดกันน้องล่ำเนาะ
แมนค่ะ ลำสวย ร้องก็น้ำเสียงก็แบบเออ
ค่ะ
เลิศ นี่แหละเด็กคนนี้คือมันกับพัฒนาการของน้องก็ไปไกลมากๆเลยนะคะสำหรับวันแรกที่เข้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปัจจุบันก็คือยังปังเหมือนเดิมอืมเพิ่มเติมคือแบบว่าสยบทุกดราม่าเกือบจะได้แล้ว
แมน แมนค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวเรื่องราวของน้องแพงเพียงเท่านี้เนาะยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะพี่น้องค่ะก็คอยอัปเดตข่าวๆของน้องเรื่อยๆนี่แหละค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ